ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกคนนะครับ อ่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกันนะครับ แนวทางของงวดประจำวันที่อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหกเด้อสิบหกกันนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ พฤศจิกายนสองห้าหกหกกันนะครับ นะครับผม อ่ะ กับ เกพระรามสองมาแล้วครับผมเกพระรามสองนะครับ อ่ะเกพระรามสอง เปิดตัวใหม่ นะครับคลิปเป็นคลิปแรก นะครับคลิปแรกของ อ่า หวยรัฐบาลไทยนะครับ พระรามสองกทมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะกทมนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับ เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมบอกกันแต่เนิ่นพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวพี่น้องจะลืมกันจะลืมกดไลค์กดแชร์กันอ่ะกดซะก่อนพี่น้องกดซะก่อนแต่บ่กดบ่เห็นตัวเลขนี่พี่น้องบ่เห็นตัวเลข กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก่อนนะครับ อ่ะเก็บลงไปว่าเสียตังค์กดฟรีเด้อกดฟรีอ่ะนะครับผม เดี๋ยวจะบ่ได้ตัวเลขกันนะครับ เอามาคลิปแรกนะครับเปิดตัวใหม่ อ่ะนะครับเปิดตัวใหม่เด้อนะครับผม เปิดตัวใหม่นะครับ มาแรงแซงทางโค้งหรือไม่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับพิจารณาเอานะครับ เพราะว่า เพิ่งมา ปล่อยเป็นคลิปแรก หวยรัฐบาลไทย แต่ว่าลาวพัฒนาปล่อยมาสองคลิปแล้วพี่น้องเขานะครับเลขลาวเขา นะนะครับ นี่งวดนี้ หวยรัฐบาลไทยเป็นงวดแรกให้วิ่งรูดนะครับไอ้วิ่งที่ซื้อครับบนรูดนะครับบนมันลาวนะครับ วิ่ง วิ่งศูนย์ กับสองนะครับบนล่างนะครับ บนล่างนะครับ นะบนล่างเด้อนะครับบนล่างนะครับ วิ่ง ศูนย์กับสองบนล่างนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเจพระรามสองนะครับกทมกันนะครับ เอานะครับผม เมื่อเบิ่งกัน เพิ่นให้มาทั้งหมดหกคู่นะครับหกคู่ หกคู่มีตัวไหนบ้างมีศูนย์สอง นะครับศูนย์สอง ศูนย์หกนะครับบ่มันหวยเล่าเด้อพี่น้องเด้อหวยรัฐบาลไทยเด้อ ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปด นะครับศูนย์สองถ้าติดศูนย์นะครับมาศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปด เอาที่นี่มา ก็ไปครับผม หกแปดนะครับ หกสอง นะครับ แล้วก็ แปดสองนะครับ นี่ครับพี่น้องหกคู่ นะครับหกคู่ อ่ะอย่าเฟิงอย่าเบิ่งฟ้าวเบิ่งเถอะเนาะตัวเน้นนะครับ มาเบิ่งตัวกันถ้าก่อนพี่น้องอ่าเพิ่นกันให้ หวยรัฐบาลไทยถ้าบ่มาชุดนี้จะมาตัวกันทันทีว่าซั่น อ่ะกัน นะครับกัน มีตัวกันตัวยังปั่นหวยเล่าเนาะพี่น้อง <laughs> จะได้กินหวยรัฐบาลไทยแหละครับผม เอา มานะครับผม ตัวกันก็มี สามคู่นะครับ แปดสี่ นะครับ สองสอง นะครับ แล้วก็แปดแปดน้ำนะครับ ถ้าหัวรัฐบาลไทยไม่มาชุดนี้จะมาเบิ้ลทันที นะครับ เอานะครับมีเลขสามตัวพร้อม สามตัวในสี่ชุดเด้อพี่น้องสามตัวในสี่คู่ นะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ มีหก ศูนย์แปดนะครับ หกศูนย์แปด แปดศูนย์สอง แปดหกศูนย์เอ้ยแปดหกสองทานโทษครับ แล้วก็หกศูนย์สอง นะครับ แสดงว่าหลักร้อยนี่หกกับแปดนะครับหกกับแปดหลักร้อยนะครับ นี่ครับ หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เจพระรามสองกทมคือกรุงเทพนะครับพี่น้อง อ่ะขอเปิดตัวใหม่นะครับ หรือพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด อ่ามีแนวทางเด็ดๆอยากจะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะติดต่อทางแอดมาได้นะครับ เขียนไว้ครับเขียนไว้เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดศูนย์ นะครับศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสี่ อ่าเก้าเก้าสามศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสี่เก้าเก้าสามศูนย์นะครับเบอร์โทรแอดเข้ามาไล่ได้พี่น้อง เอาทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นของเจพระรามสองนะครับ เจพระรามสอง งวดนี้ หัวรัฐบาลไทย เน้นให้สองคู่ ศูนย์แปด นะครับเน้นเด้อตัวเน้น แล้วก็ หกสองนะครับ ส่วนเลขสามตัว นะครับ เน้นที่ หกศูนย์แปดกับหก กับแปดหกสองนะครับหลักร้อยก็คือ หกกับแปดนะครับหลักร้อยเด้อนะครับงวดนี้เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้นเราก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ยังบ่มีหลักฐานนะครับเพิ่งเปิดตัวใหม่เพิ่งเป็นคลิปแรกของทางในช่องกันนะครับ เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเอาไปพิจารณาชอบค่อยเอาเด้อบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางแบ่งปันกันนะครับ นะครับเลือกแต่ก็จะมีโดนใจพี่น้อง เอฟ ซี กันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ อ่ะนะครับ ของรัฐบาลไทยเจ๊พระรามสองกันนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันกับ รัฐบาลไทยเจ๊พระรามสองกันนะครับ